ไอ้นี่ก็ดีนะ อยากได้ทองอ่ะเอาทองเลย
Need a drink? Float like a shimmerfly, sting like bees.
โอ้ โห เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา reborn แล้วเรากินตัว reborn มันจะ reborn ด้วยไหม
Now you're gonna get me.
เราฟาร์มไวกับชาวบ้านเขาแต่เราต้องได้พิกกี้ไพเปอร์ก่อน
You're gonna knock 'em dead.
มาละหนึ่ง มาละสอง
That's a proverb by the great philosopher Sparkle.
คำถามคือ เราจะซื้อ3เสียเลือด แล้วก็เอาบัตรเจม แล้วเธอหน้าเราอัพเทีย ถูกไหม นั่นคือแผนถูกไหม และไหนคือคำถาม
I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on.
<laughs> ถ้าเมื่อ กี้คือแผนและอะไรคือคำถาม
When I grow up, I want to be just like you.
มันทดสอบความ เข้มแข็งทางจิตใจของเราอะ <laughs> ท่านทดสอบข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าควรจะทำเยี่ยงไรวะ แม่งบัฟถาวรอะไม่อยากได้อะ ถ้าอัพเทียก็ซื้อนี่บัฟเลยไม่ต้องเลย
Never underestimate the little ones.
เออ เราพ่ายแพ้ให้กับด้านมืด เราพ่ายแพ้ให้กับด้านมืด
เปิดหลอด
เปิดหรอขอบคุณครับคุณ ต่อหรือคุณต่อวะต่อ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 
Bang, bop, boosh. That's what your warband sounded like.
เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มเห็นไหมเห็นสิ่งที่เราทำไหมมันเริ่มมีความหมายนะ เนี่ยตัวละ8 9แล้วเนี่ย บัตรเจมเราก็ไม่เอาแล้วถูกไหมเราก็ย้าย บัตรเจม มาบัฟไอ้นี่แทน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันแบบ เฮ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะ ถูกใจเลย ถูกใจเลยอย่างเงี้ยขวานะเพื่อนขวานะเออ ถูกใจเลยเออผมชอบคนแข็งแรง แต่ไม่ได้แข็งแรงกว่าเราอ่ะ <laughs> เออเราชอบคน
What's the difference between a dragon and a cloud serpent?
เข้มแข็งแต่อย่าเข้มแข็งกว่าเราก็ พอ
Dunno. We're all pretty cool.
คือนี่ ซื้อทอง โล
Meh, I could take 'em.
ใช่ แลนลับเบอร์เราจะเอาแลนลับเบอร์ไหม
ปิดหลอด
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> combo กันไหมเนี่ย มีคนเปิดหลอดแล้วก็มีคนปิดหลอด ฟีดไว้ก่อน ค่อยคิดทีหลัง มึงเหลือตัว Attack 3ไว้เพื่อน มึงเหลือตัว Attack 3ไว้ เออ ตัว Attack 2มึงตบๆไปเลย ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอก เออ ตัว Attack 3ไว้ happy คนอื่นเลี้ยงหมูอะดิ ไม่ใช่ happy เราเลี้ยงหมูอะดิ มันก็ดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะถ้าคนอื่นเลี้ยงหมูอะ
When I grow up, I want to be just like you.
คือ มันก็น่าสนใจนะ เนาะ ว่าไหม
Balance in all things, but especially warbands.
เนี่ยว่าไหม แล้วมันก็ออกมาเป็น คือถ้าตัวเนี้ย เป็น Living Asterite อะ <laughs> แต่ประเด็นคือแม่งจะไม่ตายแล้วดิ
Underestimate the little ones.
โอเค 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 I hear you I hear you man
No one disturbs my home.
ใช่ โอเค
Never underestimate the little ones.
มึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้มึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เพื่อน I feel เอ้ย อะไรวะ มันต้องร้องว่าอะไรวะ I feel you Joanna เออ ใช่ มา Joanna ได้ยินเสียงเธอ มา มา แอสไลท์อยู่หน้าไหม ชิบหายแล้ว เอาทอนออกจากไอ้นี่ได้ไหม อยากซื้อ Over Confidence อย่างเลย
Whoa! You can do all that without even breathing fire?
แลนลับ เบอร์จงพังงาด แลนลับเบอร์จงพังงาด ตกมาขวา สวย อย่างนั้นแหละ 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 ทำดี ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว โอ้โห เออ และแล้วลูกมังกรก็ประทานพรให้เรา หลังจากที่เราสั่งเวยเลือดมันไป สั่งเวย MMR ให้มันไปหลายร้อย มันก็ประทานพรมาแล้ว
When I grow up, I want to be just like you.
อุ้ย ไอ้นี่ด้วยไหมอ่ะ ไอ้นี่ด้วยก็ดีนะ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรถูกไหม
Bye, take care.
เราก็สามารถที่จะ นี่ไง ซื้อทองซื้อทองสิ
This one will fight for honor
คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ ซื้อมึงมาเนี่ย
and gold, but mostly honor.
มันดูไม่ค่อยอ๋อไม่ สาเหตุที่เราซื้อเพราะว่ามันได้นี่ ใช่เพราะว่า เลย เราต้องซื้อมาไว้สักตัวแล้วไหม รู้สึกว่ามัน โอ้ลืมอันนี้ ขายนี่ทิ้ง
Oh, don't forget a cookie on your way out.
ขายนี่ด้วย เหมือนไอ้นี่ก็ต้องไปแล้วยังไงก็ไม่รู้เลย เอาไว้อีกสักเทิร์นเงี้ยเหรอ
Oh, that one has great potential. Whoa, you can do all that without even breathing fire?
ได้รับพลังแห่งหินแอสเซไลท์ ข้าได้รับพลังของท่านแล้ว สวย พลังหินแอสเซไลท์ ต้องการแลนลับเบอร์อีกตัวหนึ่งไม่งั้นก็
When I grow up, I want to be just like you.
แพงไปไหมแพงไปแต่ว่าก็นะ คือถ้ามันเป็นแลนลับเบอร์มันก็คุ้มอ่ะ ก็คุ้มอ่ะ สั้นๆแค่นั้นเลย ถ้ามันเป็นแลนลับเบอร์มันก็คุ้มอ่ะ
Meh, I could take 'em.
ต้อง ปล่อยนี่ ไปตัวหนึ่งว่ะ
This one will fight for honor and gold, but mostly honor. Never underestimate the little ones. This one ate well, which means it can fight well.
ซื้อนี่มาไว้อะ จำเป็นไหม ไม่ค่อยมั่นใจเลยวะ ยังแล้วกัน
I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on.
Stand tall.
I'll do what I can.
Hey, watch out! I'm baking.
Balance in all things, but especially warbands.
เออ
Get down!
Your ancestors must be watching over you. Looks like all your training's paying off.
ไม่รู้จะ บับใครแล้ว ตัวก็ยืนมั่วซั่วกันหมดเลยนะ คือเราจะทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งจัดๆอ่ะ ไม่งั้นเราไม่ควรทำแบบนี้นะ ตัวก็วางมั่ว อะไรก็วางมั่วไปหมดเลย มันชิม damage ออกไปเยอะมาก
When I grow up, I want to be just like you.
แอสไลด์อีกหนึ่งตัว ถ้าแอสไลด์มาอีกตัวนี้รู้เรื่องเลย เรื่องกระเบื้องราว เลย
I could take 'em.
อ๋อไอ้นี่มันดีเพราะว่ามันจะได้มีตัวเอา มาโลฟรีถูกไหม
This one will fight for honor and gold, but mostly honor.
เออ ข้อดีของมันอยู่ตรงนี้นี่
Balance in all things, but especially warbands. I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on. I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on.
ไอ้เหี้ย
This one will fight for honor and gold, but mostly honor.
มันพูด มันพูดไม่หยุดเลยว่ะ
This one will fight for honor
ใจเย็นลูก
and gold, but mostly honor.
มึ งพักหายใจบ้างก็ได้
I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on. I bet this one's in their training arc.
ใช้คุ้มเลย
Nah, I could take 'em.
Golden teeth, gold in my hat. Diamonds fight forever.
พูดกลัวใครแย่งพูดวะเพื่อน อ้าวมัน โอ้โลได้2 ทีแล้วนี่หว่า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วความรวย ความรวยนี่มันอะไรกัน
Nah, I could take 'Em.
แบนนัมเบอร์มาแล้วจบละ อือหือแม่สไลด์
No one disturbs my home.
A good leader knows when it's time to retire their soldiers.
เราโดน ตบได้อยู่ใช่ไหม
These are the makings of the warriors of legend!
เลือดเราเท่าไหร่วะ อุ้ยเลือดเรา29บาย สบายสบาย พี่เบิร์ด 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 เฮ้ย <laughs> ไอ้ raptor แม่ง summon งูกลับมา แล้วงูแม่งก็ summon raptor แล้ว raptor แม่งก็ summon งู อ๋อโอเคพอแล้วหยุดเลยใช่ไหมมึงหยุดเลยใช่ไหม เกมนี้รู้สึกว่าเป็นเกมที่แบบว่าเออ นะ ได้ผ่อนคลาย
When I grow up, I want to be just like you. A good leader knows when it's time to retire their soldiers.
แล้วไอ้ Strike Oil มันไปอยู่ไหนวะเออ เราไม่ได้ซื้อ Strike Oil เลยปะ
Meh, I could take.
โอเคมาแล้ว
Meh, I could take 'em.
ถามหาก็ มาแล้ว
Need a drink? This one ate well, which means it can fight well. Never underestimate the little ones. I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on. Oh, don't forget a cookie on your way out.
Vertex can sing too.
Nah, you didn't make the cut. Diamonds fight forever.
If only my claws were bigger, I'd high-five you right now.
ผมทำอะไรลงไปบ้างวะ เราถึงเวลาที่จะต้อง ปรับตัวแล้วใช่ไหม มันมาแล้วใช่ไหม ไอเวนี่น่ากลัวว่ะ เราควรจะต้องได้เจอผี turn หนึ่งอ่ะเราถึงจะแบบว่าไอ้นี่ได้ โอ้โหไม่ได้เจอ
Hey, it's okay.
โอ้แล้วเจอสัตว์ด้วย
We'll make a bigger offering to the ancestors next time.
เจอละ
Bye! Take care! This one ate well, which means it can fight well. The odds are in my favor. Bye! Take care! I can relate to this one. I feel like we've both been stepped on. Need a drink? Wait, they combine? So we have more free seats? Balance in all things, but especially warbands. Balance in all things, but especially warbands.
Meh, I could take 'em. Whoa! You can do all that without even breathing fire?
โอ้โหอันตรายจัด ตายปะเนี่ย ไม่ตายเหรอ ทำไมรู้สึกว่าอ๋อมันไม่มีบาลอนใช่ไหมเออถ้ามันมีไทตัสมันก็จะตบเราไอ้นี่ได้ แต่พอมันไม่มีไทตัสปุ๊บมันก็มีกระจอกแค่ เราก็ตบลิงตัวหนึ่งก็ มึงตบอ๋อ มีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์นะเนี่ย มึงก็ลูกผู้ชายจัดเลยมึงก็สู้อย่างมีเกียรติเหลือเกิน ที่ผาย โอ้ยนี่ มันต บปีกมามันเป็นอะไรวะเนี่ยไพเรต มันอาจจะเป็นไพเรตตบหลังอะไรเงี้ยนะ ถ้างั้นก็หมายความว่า เกมนี้มันจบแล้วถูกไหม
That's right! Don't fear change! Know thy enemy as you know thy shop.
จบแล้วเพื่อน มันจบ แล้วเพื่อน
A good leader knows when it's time to retire their soldiers.
อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นี่แล้วถูกไหม เกาะตั้งหน่อยก็ได้ปลอดภัย มีเกาะแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย น่าสไลด์
Ooh, that one has great potential. This one will fight for honor and gold, but mostly honor.
ซื้อนี่ ซื้อนี่ ซื้อแบรนด์
This one ate well, which means it can fight well.
ขายนี่ อุ้ยอ๋อเมื่อกี้ข้ามตัวไอตัวกิน ไอตัวกิน มังกร ข้ามมังกรไป เฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะ
Oh, don't forget a cookie on your way out.
โอ้โอ
I am one with the thorns.
You're the best I've ever seen! I was hatched 6 whole weeks ago.
เราหา Pirate ตบหลังรอบนมือไหม Pirate ตบหลังเราตัวไม่ใหญ่อะครับ แต่ Elemental ตัวเราใหญ่มากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Pirate ตบหลังเราอาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเป็น Elemental เราก็อาจจะ รับคำท้าไม่ว่าหน้าไหน ถูกไหม รับคำท้าไม่ว่าหน้าไหน เราได้เจอผียัง ไม่ ได้เจอ
When I grow up, I want to be just like you. Bet this one could even scale Mount Everest.
เราก็จะขายนี่ทิ้ง เติม ทอง เปลี่ยน Hero Power คือทอง
Never underestimate the little ones. This one ate well, which means it can fight well.
เปลี่ยนตัวนี้
I am one with the thorns.
ตัวนี้ดี
That one looks almost as strong as my mama.
โอ้ ทีนี้เราก็แค่ รีบอร์ในนี่เราก็ GG well play แล้วนี่หว่า ถูกปะ
I am one with the thorns.
ถ้าเราลง2ตัวเรามีโอกาสที่จะกินในตัวนี้ไหม
A good leader knows when it's time to retire their soldiers.
กูรู้ว่า มึงทำได้เพื่อนสู้เขา ป้าบ โอ้โห โอ้โห1 2 3 4 5 6ไม่พอ โลทีหนึ่งเนี่ย อ๋อนี่ไง เออเกือบโง่แล้วเกือบโง่แล้วเบื่อไปแป๊บหนึ่งแล้วก็นึกขึ้นได้อ๋อนี่ไง
Does this mean you're not in?
แต่ถ้าเกิดมันมีปรับ stat อะ ถ้ามันปรับ stat เราอะทำไง เราก็เศร้าๆหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ แต่มันก็ปรับได้แค่ตัวเดียวที่เหลือเราก็เริ่มเทิมเลยถูกไหมเราจะไปกลัวอะไรวะ เออ เรามีอะไรให้กลัวเปล่าวะ
Only my claws were bigger, I'd high-five you right now.
ก็ไม่ น่า ก็ไม่น่า พี่จะปรับ stat พี่ก็ปรับมาเถอะ เนี่ยมันตกมามันก็ตายแล้วนะ ตัวใหญ่ที่สุดของมันนะ ยังสู้ ตัวใหญ่ที่สุดของเราไม่ได้เลย จะรอดอะไรล่ะ เราจะสู้กับสัตว์ด้วยไอ้นี่ไหม ด้วยอ้าว อ้าว